บันทึก EPOPARIS วันที่ เจ็ดสิบห้า การตั้งคำถามที่ผิด ทำให้เราแก้ปัญหาชีวิตได้ไม่ตรงจุด จากการที่ได้วิดีโอคอลคุยกับลูกสาวที่อยู่ที่อเมริกาในโครงการของ iStudy และช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดทำให้เราต้องพิจารณาว่าจะต้องกลับก่อนกำหนดหรือไม่ เราคุยกันจริงจังในหลายๆประเด็นและค่อนข้างจะซีเรียสด้วย จนลูกสาวถามมาคำหนึ่งว่า ทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นด้วย พ่อได้ฟังจึงแนะนำว่า อืม แทนที่เราจะถามว่าทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นด้วย เราน่าจะถามว่า ทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดและปลอดภัยจากโรคนี้ดีไหมลูก เพราะการถามว่า ทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นด้วย ไม่ได้ช่วยอะไร คำถามนี้เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่พ่อเข้าใจหนูนะคะ พ่อรู้ว่าหนูไม่อยากให้เกิดขึ้น พ่อและทุกๆคนก็เหมือนกันค่ะ เรามาคิดกันดีกว่าว่า ทำยังไงเราถึงจะรอดและปลอดภัยจากโรคนี้ โอเคไหมคะ ลูกสาวพยักหน้าเห็นด้วย การตั้งคำถามที่ผิดทำให้เราแก้ปัญหาชีวิตได้ไม่ตรงจุด โอเคปะ?